สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ามื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาดักหนูคือเก่าครับผม อ่าตะเวนเฮากะค่ำแล้วครับหกโมงแล้วครับผม ก็ดักด้วยกับเหล็กเฮาครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เหยื่อก็สิเป็น เหยื่อขี้ไต้ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็มีไฟแช็กจุดด้วยครับผม หมายเขาก็ หม่องอ้อยเพิ่นตัดเสร็จแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นข้างทางใหญ่ครับผม ทางนี้ก็สิเป็นไร่นาครับพี่น้อง ก็ มาใส่หนูครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งขี้นะครับพี่น้องผม นี่เป็นทางนะครับพี่น้องผม นี่ครับ ขี้ใหญ่ครับผม พี่ครับห้อยขึ้นมากัดอ้อยครับ ทางไม้เลยครับผม เป็นหูเลยครับผม ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับทั้งแปลนนะครับทั้งขี่ครับผม ขี่ก้อนใหญ่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะวางไว้ตรงนี้ครับผมพี่น้อง กะล็อกมาครับวันจะมาบ่ครับ นี่ครับผม เป็นแยกพอดีครับทางมัน มีห้อยกัดอ้อยครับผม เต็มเลยครับ กาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมหลัง แรกเขาครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม รอมึงนะครับว่าจะมาบ่ ใช่แล้วครับ กล้วยมันก็อยู่น้ำกัดแท่น้านี่ครับผม ประมาณนี้ครับ พี่ครับทางพี่โอ้ทางมันขามมาครับพี่น้องผม เพีย เปลี่ยนนะครับผม แม่นไหมครับ เพีย ห้อยกัดหญ้าใหม่ๆอยู่ครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังสีมายามพร้อมกันนะครับผม รอบเดึกครับ กับตอนเช้านะครับผมถ้าติดตามมงครับว่ามันจะ ได้บ่ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม เอ่อก็ถึงเวลายามหนูแล้วครับ หลังจากที่แช่ไว้มือวัดนะครับผม สีหาหลังครับ มาเบิ่งครับผมพี่น้องว่ามันจะมีตัวบ่เนาะครับ เบิ่งหลังแรกเขาครับ โอ้มามาครับผม มาเบิ่งหลังสองครับพี่น้อง หลังที่สอง ตรงนี้ครับ โอ้ยบ่ถือครับพี่น้องผม มีรอยกัดอยู่แต่มันบ่ลั่นครับผม รอยกัดออกครับผม แต่บ่ลั่นครับ เบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังที่สามครับผม ดูซื้อได้เนอกบานเนี่ย อู้หลังที่สามก็บ่มาครับผม มีรอยกัดอยู่ แต่มันบ่ลั่นครับ มาเบื้องหลังสุดท้ายพร้อมกันครับผม สามหลังครับ พลาดแล้วครับผมสามหลัง อ่าเบื้องหลังที่สี่ครับหลังสุดท้ายครับผม ใส่สี่หลังครับ <laughs> เบื้องหลังที่สี่ครับผม นี่ครับ บ่เหลือครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องนอนเขียดเลียดเลยครับ พบทางมันมาครับ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม ถ้าชมกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สี่หลังเขาก็ได้มาแต้มเดียวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง